สวัสดีค่ะ และวันนี้นะคะ ตังๆอยู่ที่โรงแรม พูลแมน แกรนด์สุขุมวิทค่ะ กับงานนี่เลย วี ซี ที Ascension สองพันยี่สิบสาม นะคะ เป็นการเจอกันวันแรกเลยค่ะ ซึ่งแน่นอนว่า XERXIA นะคะ เราเจอกับวันทีมนั่นเองค่ะ ตัวแทนนะคะของประเทศไทยเลยวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในงานดีกว่าว่ามันจะคึกคักแล้วแฟนๆเนี่ยจะมาเชียร์กันเยอะขนาดไหนไปดูกันค่ะ เอาค่ะ ตามต่างๆมาดูนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศหน้างานนะทุกคน พอแฟนคลับมานะคะ ก็สามารถมาลงทะเบียนตรงนี้ได้ รวมถึงถ่ายรูปที่backdrop ด้านหน้าด้วยนะ นี่ แฟนคลับเขามากันเต็มค่ะ บอกเลย เดี๋ยวไปดูข้างในกันยิ่งคึกคักกว่านี้อีก นี่ XERXIA เป็นไงบ้างคะ ได้ดูไปแล้วครึ่งเกมแรก
ก็สนุกดีครับ แล้วก็ XERXIA ก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีครับนำมาเจ็ดห้าเลยในครึ่งแรก
ตอนแรกนี่มันแบบว่างองอเหมือนกันนะ ตอนนี้รู้สึกไงมั่ง
อ๋อตอนนี้รู้สึกดีครับตอนแรกมันเหมือนแบบพอมาเป็น buy round ก็แพ้แล้วแบบว่าแบบกลับมาชนะ eco round ด้วยสองราวแล้วก็กลับมาแบบเป็นเจ็ดห้าก็ดีอยู่ครับ ตอนแรกก็รู้เสียว
อ๋อ แล้ววันนี้ตั้งใจมาเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมคะ
ๆอาจจะเป็นบอสอเลิร์ครับสู้ๆนะครับ
นี่ วันนี้มากี่คนเนี่ย
มาสองคนครับ
อ๋อ มาสองคนมาจากไหนคะ
มาจากรังสิตเหรอครับ
อุ้ยก็ไกลเหมือนกันนะ เราล่ะเชียร์ใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
ศิลภพครับรู้สึกว่ามันผู้เล่นที่แบบไม่ได้เล่นตำแหน่งเดียวเลยแต่ก็โดดเด่นมากครับ
แล้ววันนี้เขาโดดเด่นหรือยัง
เดี๋ยวมาแน่ครับตอนกัน
เดี๋ยวมาแน่ เดี๋ยวรอดูนะคะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สนุกดีค่ะ ตื่นเต้นมากที่ได้มาดูงานแลนที่ไทยครั้งแรก แล้วก็ได้มาเชียร์ทีมไทยด้วยค่ะ
อ๋อ วันนี้แบบตั้งใจมาเชียร์ใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
โรเล็กค่ะโรเล็ก
ทำท่าเหมือนกระซิบนะแบบว่า <laughs> ไม่อยากให้ใครรู้ อ่ะแล้วเราล่ะ
มาเชียร์เอ็กซี่ครับ
อ๋อ ทำไมเราถึงประทับใจในเอ็กซี่
เขา headshot เปอร์เซ็นต์ดีสุดครับ ชอบความคมเขา
คิดว่าวันนี้เขาจะได้กี่ headshot
เดี๋ยวก็ตื่น
เพราะว่านี่เราเพิ่งผ่านไปแค่ครึ่งของเกมแรกนะคะ เรารู้สึกยังไงเกมนี้ใครจะได้ไป
ก็อยากให้เป็น XERXIA ค่ะ เพราะว่าตอนแรกตกใจมากเสีย full buy แรกไปต่อกลับมาได้ก็สู้ๆค่ะ XERXIA
โอเค
ก็ชนะให้ได้ครับสู้ๆครับ
นี่ขอบคุณนะคะ จบไปแล้วค่ะกับแผนที่แรกนะคะ แล้ว <laughs> Victory เป็นของ XERXIA ค่ะอาจจะจบได้นะทุกคนเชื่อเฉือนกันแบบมันสุดๆนะคะ สิบสี่ ต่อ สิบสอง ค่ะ เดี๋ยวเรามาถามแฟนคลับกันดีกว่าว่าเขารู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ เป็นไงบ้างกับแผนที่แรก
ครับผม ต้องบอกว่าลุ้นแบบจนหยดสุดท้ายเลยนะ โอ้โห overtime ได้ match point มา แต่ว่ายังปิดไม่ลงอ่ะพอถึง overtime ก็สามารถปิดลงได้ครับผม
อืมแล้วตอนนั้นใจเราเป็นไงบ้างแบบเฮ้ยจะชนะไหม
โหผมมั่นใจ XERXIA สองศูนย์แน่นอนครับนี่ สองศูนย์แน่นอนครับ
โอ้ยเขาทำนายมาแล้ว
นี่ผมบอกเลยสองศูนย์แน่นอนครับ
อ่ะสองศูนย์เดี๋ยวรอดูนะคะว่าจะตามนี้หรือเปล่า
เดี๋ยวรอดูเลยครับ ครับผม
เป็นอย่างไรกันบ้างกับแผนที่แรกที่จบไป
เก่งมากค่ะ คมกันทุกคนเลยค่ะ
อุ้ยนี่เสียงแหบนะ กรี๊ดดังหรือเปล่า
กรีดดังไปหน่อยกรีดดังไปหน่อยค่ะ
อ๋อ วันนี้ตั้งใจมาเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมคะ
ไม่เชียร์ทั้งทีมเลยค่ะรักทั้งทีมเลย
อ๋อ คนนี้ล่ะมีเชียร์ใครเป็นพิเศษไหม
ผมผมเชียร์เลสนะครับ
แล้ววันนี้เป็นไงคะกับผลงานของเขา
คมมากครับสุดยอด
อ่ะเดี๋ยวรอลุ้นในแผนที่ต่อไป เอาไงดีแผนที่ต่อไป
สองศูนย์แน่นอนค่ะเราเก่งค่ะ
เอาถ้างั้นเรากลับบ้านเร็วนะ
ไม่เป็นไรค่ะเราเราชนะดีกว่าเราอุ่นใจค่ะ
อ่ะเหมือนกันไหมเหมือนเพื่อนไหม
ใช่เหมือนกันเลยครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กลางเกมที่ สอง ค่ะทุกคนแต่ว่ามันมี technical pause นะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน คือเมื่อกี้ระหว่างเล่นอยู่เกมค้างนะ แต่ว่าสกอร์ในตอนนี้ก็คือ สิบ ต่อ หก นะคะ One Team เนี่ยกำลังนำอยู่ทุกคน ซึ่งวันนี้ที่เรามาชมการแข่งขันนะคะ ถือเป็นแมตช์แรกเลยนะของทัวร์นาเมนต์นี้ค่ะ เป็นการเจอกันของทีม Alpha ก่อนนะ ซึ่งอย่างที่บอกค่ะ XERXIA ของเราเนี่ยก็คืออยู่ทีม Alpha วันนี้เจอกับ One Team ส่วนคนไหนที่เก็บแต้มได้ top สามเนี่ยก็จะได้ไปเจอกันนะคะ กับอีกสายหนึ่งนะ ตอนรอบ Play Off ค่ะ ตอนนี้เขายังแบบยัง Technical Break กันอยู่เลยนะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน ที่เห็นตอนนี้คือยังไม่จบเกมนะทุกคน แต่ว่าเขาเบรกกันอยู่ แล้วเขาก็เลยจะให้ไปรับของที่ระลึกค่ะ ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร เดี๋ยวจะไปแอบดูหน่อย ตอนนี้ก็คือเนียน <laughs> แต่ว่าน่าจะไม่ได้ <laughs> เราจะมาแอบดูว่าสรุปแล้วของที่ระลึกนะคะ ในงานคืออะไร สวัสดีค่ะ ขอดูของที่ระลึกหน่อยได้ไหมคะ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นแฟ้มของ วี ซี ที Ascension นะคะ แล้วก็เสื้อแบบนี้ เอ้ากระเป๋า ก็เป็นกระเป๋าผ้านะคะ กับแฟ้มรักโลกกันไป โอ้ น่ารัก <laughs> ขอบคุณค่ะ ก็หลังจากที่รอมาสักพักใหญ่เหมือนกันนะคะ ตอนนี้นักกีฬาของเราก็กลับมาที่เวทีแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะ เดี๋ยวต้องรอดูต่อว่ามันจะสามารถกลับมาแข่งกันต่อได้เมื่อไหร่นะคะ แต่ว่าแฟนๆเขาก็ยังอยู่กันครบเลยนะ รอลุ้นรอเชียร์อยู่เหมือนเดิมค่ะ
เฮ้ย เอาแต่ว่าเปิดมาได้ครับอเลิร์ได้วินเนอร์อเลิร์เฟอร์รี่พีคเฮ้ย
อุ้ย และอเลิร์จะ ace แรกหรือเปล่าฮะ
อเลิร์โทษทีฮะที่เท้าติดสเก็ตหรือเปล่า
โอ้โห
อเลิร์ท่านผู้ชม
ace แรกส่ง XERXIA ขึ้น match point ครับ
ตรงนี้ดีกว่าเรียบร้อยครับศิลภพเปิดได้ก่อนครับแล้วปืนที่ดีที่สุดในเกมยัดเข้าลำตัว
นี่ไง โอ้ ย
เดี๋ยวเอาไปสามกีฬา ทำไมเล่นจำนวน อุ้ย ตัวได้เปรียบ
แล้วตรงนี้ฮะจำนวนไหมจำนวนมาอีก
เล่นจำนวน เล่นจำนวนมาเทมาได้ครับเจ้าเว้ยจากเทเบเซอร์กัดไปเต็มแล้วดูบัสลูไมซี่เด็ดหัวไปคนเดียวแล้วครับ
นี่ เรียบร้อย
เรียบร้อยครับเอ็กซี่ double kill ครับ
วันนี้มาเชียร์ใครคะ
วันนี้ก็มาเชียร์ XERXIA กับแฟนซีค่ะ
เชียร์ใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
ชอบ แอล บี วาย ค่ะ คือตอนนั้นได้มีโอกาสไปดู stream หลังจากที่แบบว่า XERXIA มาตอนนั้นยังไม่ได้เข้าเพย์ออฟที่มันแบบมีอุบิเหตุนิดหน่อยใช่ไหมคะ แล้วก็แบบว่าเห็นเขาแบบเศร้าๆกันก็เลยแบบว่าเอาใจช่วยมากเลยแบบว่าพอกลับมาได้เข้าเพย์ออฟอีกครั้งแล้วก็ได้เป็นแชมป์ของของไทยแลนด์ค่ะ
มีอะไรอยากฝากถึงนักกีฬาที่เชียร์ไหม
ก็สู้นะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ เชื่อมั่นว่าจะได้ขึ้นไปเล่นลีกข้างบนค่ะ
เออสนุกมากๆครับ รู้สึกตื่นเต้นมากๆที่ได้มาดู XERXIA ครับ เพราะผมก็เป็นคนที่ชอบทีม XERXIA อยู่แล้วครับ
ดีใจมากเลยค่ะ <laughs> XERXIA ชนะ
ใช่ก็ดีใจมากๆเลย
ที่มาเชียร์โรลิกนี่มี มีเหตุผลอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
มีเหตุผล อันนี้ก็ติดตามดูอะไรนะแล้วก็เชียร์ XERXIA มาตั้งแต่ Ascension แล้ว ก็อยากให้ XERXIA ชนะ
ถ้าเป็นส่วนตัวก็ตามมาตั้งแต่แบบของตั้งแต่ชุดเก่าเลยใช่ก็ตามตามมาถึงตอนนี้เลยค่ะ
มีอะไรอยากฝากให้กำลังใจนักกีฬาที่เชียร์ไหม
ก็ สู้ๆค่ะทำได้เราสามารถเข้าไปชิงแชมป์กับเขาได้ มี
ก็ขอให้สู้ๆนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ตลอดเลย
ค่ะ
ขอให้ทำให้เต็มที่แล้วก็พาทีมไทยไปสู่ที่หนึ่งกัน เย้
เย้
เย้ เรียกได้ว่าลุ้นจนเหนื่อยลุ้นจนหอบค่ะทุกคน แต่ว่าสุดท้ายก็คือสามารถเอาชนะได้นะคะ แบบว่าสูสีมากๆ สองต่อหนึ่งจ้ะอ่ะนี่ก็คือบรรยากาศงานในวันแรกนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามบรรยากาศงานวันต่อๆไปด้วยนะ และพรุ่งนี้แน่นอนค่ะว่า XERXIA เขาก็ยังจะต้องแข่งอยู่นะ เจอกับแฟนซีนะคะ ยังไงฝากแฟนๆ ช่วยลุ้นช่วยเชียร์กันต่อด้วยค่ะ วันนี้ตั้งตังไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ